อีอีคุณก็ต้องเข้าใจนะครับ ว่าคนมันว่าง แล้วมันก็อยากทำให้ เอ่อ คนได้รับความรู้นะ ก็โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกรอบหนึ่งเลยทีเดียวเชียวนะครับ เออเสียงแม่งเหมือนดีเจเลย วันนี้กับผมจะมาเอ่อร้องเพลงทุย ก็ผมจะมาสอนวิธีการใส่คำอธิบาย ใส่คำอธิบายยังไง ไม่ให้ ต้องใส่หลาย ๆ รอบ ถามว่าคำอธิบายคืออะไร ก็คือ description ใต้คลิปอะครับ อืม นั่นแหละ คุณจะสังเกตเห็นได้ว่า คำอธิบายในแต่ละคลิปของผมน่ะ อย่างคลิปนี้นะ ถ้าคุณคลิกเอ่อคำอธิบายเพิ่มเติมน่ะ มันจะเหมือนกันหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น สั่งซื้อเกมหรือว่าอะไรต่างๆนี่นะ มันจะเป็นแบบนี้ทุกคลิปเลยนะ ใช่ ถามว่ามันทำยังไง ก็ ผมหลายคนนะที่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 ยังไม่รู้นะครับ ก็จะ ก๊อปใส่โน้ตแพดไว้แล้วก็เอาไปวางทุกครั้งที่อัปโหลดคลิป แต่ว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านั้นครับ วิธีที่ดีกว่านั้นก็คือคุณ ใส่ไปครั้งเดียวครับ จากนั้น คุณอัพคลิป มันก็จะมีคำอธิบายด้านล่างด้านล่างให้เลยทีเดียวเชียว โอเคครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันทำยังไงครับ ขั้นแรกก็เข้ามาที่ ช่องฉันนะครับ แล้วก็ ไปที่ เครื่องจัดการวิดีโอครับ จากนั้นก็มาที่ การตั้งค่าช่องครับ จากนั้นเราก็มาที่ ค่าเริ่มต้นนะฮะ อ่า นี่แหละ นี่ก็คือการตั้งค่าวิดีโอพื้นเริ่มต้นเลยนะครับ คือว่าไม่ว่าไม่ว่าจะอัพคลิปไหนเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน คือพูดง่ายๆคือมันจะเป็น คลิปวิดีโอเนี่ย เวลาคุณอัพรายละเอียดมันจะเป็นแบบนี้เลย อ่ะ พูดตามนี้เข้าใจกันง่ายๆ เวลาคุณอัพคลิปวิดีโออ่ะ ก็คุณก็ใส่ไปนะครับ เนี่ยเหมือนผมใส่ไว้เนี่ยรายละเอียด เวลาผมอัพผมก็ไม่ต้องมากรอกอีกหลายรอบเนี่ยรายละเอียด แค่นี้แหละครับ แล้วก็ใส่ไปปรับของคุณไป พอทำเสร็จก็กดบันทึกครับป้าบ จากนั้นดูครับเวลาอัพโหลด สมมติผมจะอัพโหลด อัพโหลดอะไรดี สมมติอัพโหลดตัวนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะมีคำอธิบายเลย ถ้าคุณอยากใส่อะไรเพิ่มเติมก็ enter อันนี้ลงมาแล้วก็ใส่ไป แล้วก็นี้อยู่ด้านล่างครับ แค่นี้ เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ ถ้ามีการ ถ้ามีความรู้อะไรมาเพิ่มเติมผมก็จะนำมาสอนอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยล่ะ